ไม่เคยไม่เจ็บเพราะ
แบบนี้มันจงใจแกล้งกันชัดๆเลยนี่
อยากจะขอ
พี่ชน
มนขึ้นห้องไปก่อนไป ขึ้นห้องไปก่อน คุณทำแบบนี้ได้ไง
ฉันทำอะไร
คุณจงใจแกล้งทิ้งไอ้มนไว้บนทางด่วน นี่คุณกะจะฆ่ากันให้ตายเลยหรือไง
ฉันไม่ได้แกล้ง ก็รถฉันเสีย ทำไมแค่เดินไปต่อแท็กซี่แค่นิดหน่อยเนี่ยมันไม่ถึงกับตายหรอกนะ
ไหนอะรถเสีย ทำไมไม่เอาไปซ่อม
ฉันซ่อมแล้ว
แล้วรถเป็นอะไร
ฉันจะไปรู้ได้ไงเราฉันไม่ใช่ช่างนี่
แล้วช่างเขาบอกว่าเป็นอะไรล่ะ
นี่ จะซักฉันอะไรนักหนาฮะใครจะไปจำได้เรา
โกหกชัดๆ
ไม่เชื่อก็ตามใจ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะ ที่ผมจะเตือนคุณด้วยวาจา ต่อไปถ้าคุณทำอะไรน้องสาวผมอีกแล้วก็ ผมจะตอบโต้คุณชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน โดยไม่สนว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือจะเด็กกว่าผมแค่ไหนก็ตาม คุณจำไว้
คิดว่าฉันจะกลัวเหรอ
เนี่ยทานนิดหน่อยนะลูก
เนตรขอตัวนะคะ อ่านหนังสืออะไรอยู่เหรอ
หนังสือการฝีมือนะคะ
ดูท่าทางเธอชอบทำการฝีมือนะ
ค่ะ อ่านแล้วมันก็เพลินดี ทำให้ลืมอะไรไปได้บ้าง
แล้วนี่จะถักอะไร
ก็มีหลายอย่างค่ะ ทั้งผ้าพันคอ เสื้อ ผ้าคลุมเตียง คุณเนตรสนใจไหมคะ
ก็ดีนะสวยดี
ถ้าคุณเนตรชอบมนถักให้ก็ได้นะคะ
จริงเหรอ เธอจะถักให้ฉันจริงๆเหรอ
จริงสิคะ นี่ค่ะคุณเนตรลองเลือกแบบดูนะคะ เสื้อถักก็สวยนะคะ
งั้นฉันเอาแบบเนี้ย ใช้เวลานานแค่ไหน
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะแต่ว่าถ้าคุณเนตรรีบ 4-5 วันก็เสร็จค่ะ
2 วันเสร็จมะ คือ ฉันจะไปงานวันเกิดเพื่อนน่ะ
2 วันเหรอคะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
มนจะพยายามค่ะ
นี่ ถักอะไรอยู่จ๊ะ อย่าบอกนะว่าถักให้ลูกอ่ะอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะเกิด
เสื้อมันเองนะคะพอดีเห็นแบบแล้วถูกใจก็เลยกะว่าจะถักใส่สักหน่อย
งั้นเอาไว้ถักต่อพรุ่งนี้นะนี่ดึกละพักผ่อน
ไม่เป็นไรค่ะมันยังไม่ง่วงเลย เดี๋ยวมนขอถักต่ออีกนิดละกันนะคะคุณเทพนอนก่อนเถอะค่ะ
ก็ได้แต่ห้ามดึกนะคนท้องเนี่ยต้องพักผ่อนมากๆเข้าใจไหม
ค่ะมนรู้ค่ะ
นี่ ถักถึงกี่โมงครับ หืม
ไม่ดึกหรอกค่ะ เดี๋ยวมนไปเตรียมอาหารเช้าให้คุณก่อนแล้วกันนะคะ
เอ๊ะ ไม่ต้องก็ได้ คุณยังดูเพลียอยู่เลยนะเดี๋ยวให้แจมกับโซภาเขาจัดการ พักผ่อนต่อเถอะ
แต่มนเป็นภรรยาของคุณนะคะมันเป็นหน้าที่ของมนค่ะ เดี๋ยวมนไปอาบน้ำแป๊บเดียวนะ
เป็นไรหรือเปล่ามน
อ๋อเปล่าค่ะ มนไม่เป็นไร
ได้แล้วอ่ะแจมยกไปที่โต๊ะที ค่ะ หนูมนตอกไข่เลยนะลูก
ต่อแล้วค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
หืม ตายแล้วนี่มันเปลือกไข่นะลูก
ขอโทษค่ะ นี่ค่ะคุณแม่
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเบลอๆชอบกล
มนไม่ได้เป็นไรค่ะคุณแม่แค่ใจร้อนนิดหน่อยนะคะ
พักผ่อนน้อยหรือเปล่า นี่คนท้องเนี่ยเขาต้องพักผ่อนมากๆรู้ไหม
ค่ะคุณแม่
นี่ ถักเสื้อฉันไปถึงไหนแล้วใกล้เสร็จหรือยังสวยไหม นี่ฉันไปคุยกับเพื่อนไว้แล้วนะว่าพรุ่งนี้ฉันจะใส่เสื้อถักฝีมือเธอไปงานวันเกิดเขาอะ
ถักได้เยอะแล้วค่ะ ยังไงมนก็จะถักให้ทันงานวันเกิดเพื่อนคุณเนตรแน่ๆค่ะ
ก็ดีฉันจะได้ไม่ขายขี้หน้าเขา
ไม่ขายขี้หน้าแน่นอนค่ะ ขอแม่กินแก้ง่วงนิดเดียวนะลูก
นี่หนูมันไม่ทานข้าวเลยเหรอ
ทานนมแก้วเดียวเองนะคะ เธอบอกว่ากำลังรีบไม่มีเวลาทานข้าวค่ะคุณท่าน
รีบอะไรกันนักกันหนา
อ๋อ หนูเห็นเธอถักไหมพรมอยู่นะคะ
แล้วทำไมต้องถึงกับไม่ทานข้าวด้วยล่ะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
นายพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะช่วยด้วยฉันเป็นผู้หญิง